คุณเคยได้ยินเรื่องราวของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ในทะเลใต้หรือไม่ จักรวรรดิศรีวิชัย อาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองบนคาบสมุทรมาลายู และสุมาตราเมื่อพันกว่าปีที่แล้ว ดังพญาอินทรีที่ผงาดเหนือท้องทะเล พวกเขาควบคุมเส้นทางการค้าสำคัญ เชื่อมโลกตะวันออกและตะวันตกเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเทศ ล้ำค่าจากหมู่เกาะเครื่องเทศ หรือแม้กระทั่งทองคำ พวกเขาก็เป็นผู้ครอบครอง แต่รู้ไหมว่าศรีวิชัยไม่ได้มีแค่เรื่องการค้า พวกเขาเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนามหายานที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก นักปราชญ์จากทั่วสารทิศหลั่งไหลมาศึกษาที่นี่ จุดจบของศรีวิชัยยังคงเป็นปริศนา บ้างว่าถูกโจมตี บ้างว่าเสื่อมอำนาจจากภายใน แต่สิ่งที่เหลือไว้คือมรดกทางวัฒนธรรมและอำนาจที่ยิ่งใหญ่ คุณเห็นไหม เรื่องราวของศรีวิชัยยังไม่จบเพียงเท่านี้ ครั้งหน้าเราจะมาเจาะลึกกันอีก อย่าพลาดชมนะ